น,นด้าคคฝากทุกคนกดติดตามช่องที่กุ๊กกุกตรงนี้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนพายังกับการแข่งขันใต้น้ำอีกครั้งหนึ่ง ฉันว่าน้องปิ่นปิน่นชนะแน่อนอนฉันว่าน้องหลินละกันเพราะน้องหลินน่ะสีเสื้อแสบมากเลยสีแสบตาเวอร์กินตังซู้ซู่กินตังซู่ซู่อุ้ยน้องจะกินแบบไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยแต่ฉันชอบกินไอ้นี้มากเลยเยลลี่อ่ะโอ้ใช่ฉันก็ชอบอุ้ยเฮ้ยไปดูน้องขอดำหน้าผื่นผัวอมเนาะอ๋อน้ำมันเค็มหรือเปล่ากุ๊กอุ้ยกินน้ำเค็มไปด้วยเหรออ๋ออุ้ย ป๊อบอิดหรอเฮ้ยใช่ที่ไหนเยลลี่ป๊อบอิดนี่ไปกินใต้น้ำอะทีมที่สองกันอะทีมที่หนึ่งนะคะอะไปได้เลยไปเลยลยนะโอ้ยฉันว่าน้องนารินชนะรอบนี้ไม่ฉันว่าน้องวันเธอนี่ชอบขัดตลอดเลยนะแน่นอนเราก็เป็นคู่แข่งกันค่อสาม แต่ทำไมน้องวันกินแบบบบยำๆ,ๆอย่างนี้เลยโอ้ยน้องเป็นกระต่ายหรือเปล่าโอมยมามายเฮ้ยดูดไปเอ้าสรุปน้องวานชนะเหรอเห็นไหมฉันบอกแล้วว่นวาน้องวันต้องชนะโอ้โหเมื่อกี้เธอก็ชนะเอาสรุปนะคะว่าทีมที่ นี่ด่านที่3ก็คือเยลลี่ถักใต้น้ำอะตัวแทนทีมที่1มาเลยอ่าบิวไปเลยทีมที่สองตอนนี้นะคะแนนเสมอกันทีมที่1ได้1คะแนนทีมที่2ได้1คะแนนอะเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะมาแคกสามสองหนึ่ง คุกยักษ์อีแล้วใครไปไปกินนะ่าไปกนเลอ่ะเอาเอ้นม่กันเถอะเอาแขกันไปยเอาไปก่อนเลวเอ้าเอาไเนี่ยไม่ยอมกินเลยอ่ะ้ยหรือว่าเราก็กินเองเลยก็คุกเปิดฝาแล้วก็อร่อยเนาะ